เราก็ต้องทำไปเรื่อยๆนี่คือทนชนไม่ใช่พูดว่าเราจะไม่ทนต่อ โกง สรุปเราก็ซื้อถูกต้องแล้วนะเมื่อวันจะซื้อเนี่ย
ค่ะ
ก็ยังเอาโฉนดเนี่ยไปหาที่กรมที่ดิน
ค่ะ
บอกว่ามันเป็นหนี้ธกส.อะไรเปล่าใช้ได้ไหมซื้อได้ไม่ได้เขาบอกหลวงพ่อเป็นพระขี้ระแวงจัง
อืม
ครุฑตัวแดงแจ๋ทำไมจะซื้อไม่ได้ ก็แนะนำเรื่องนี้ ในเมื่อกรมที่ดินแนะนำทำไมจะไม่เชื่อล่ะ ก็ซื้อ ก็ทำถมที่ทำอะไรต่ออะไร ทำมาทำไปอยู่2 ปี 7 เดือน
ค่ะ
ก็บอกมีคนมาคานแย้งแล้ว
อืม
ว่าที่ดินแปลงนี้เป็นสมบัติเก่าของแม่เขา
อืม
เขาขอคืนพูดเงี้ยสั้นๆนะเขาขอคืน เราก็บอกอ้าว ขอคืนเดี๋ยวก็ต้องให้ลงให้ศาลตัดสินอะไรกันใหม่ แต่ปรากฏว่านั่นแหละเขาไม่ให้เราคัดค้านสู้คดีเลยเขาไม่ให้เราก็ไปสู้คดีเลย
หมายถึงเขาฟ้องเราด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
ฟ้องเราเป็นในคดี
เขาขอสิทธิ์คืนน่ะ
บังคับ
เพราะเป็นของแม่เขาว่างั้น
คือฟ้องวัดเป็นจำเลยที่สอง ขอคืน
แต่ไม่ให้วัดต่อสู้เลย
กรรมสิทธิ์
เราไม่ได้มีสิทธิ์ต่อสู้คัดค้านเลยแต่พอวัด หาหลักฐานร้องกรรมสิทธิ์ในปี 49 ก็ให้รูปคดีเนี่ย ที่มันเป็นเท็จในปี 49 เนี่ย มาเบิกความพยานเท็จใหม่ในปี 60 อีก สรุป ศาลก็เลยยกคำร้องของวัดอีก สรุปมันก็เป็นความยุติธรรม ของคนยังไงดี ใช้กฎหมายช่องว่างกฎหมาย เพื่อประโยชน์ของคนพวกนั้นไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของความเป็นธรรม
คุณวันธนาเนี่ยได้สิทธิ์ครอบครองปรปัก
มาแล้ว
ที่ดินผืนนี้ไปแล้ว
ได้มาแล้วศาลให้ออกโฉนดให้แกแล้ว
ตั้งแต่ปีไหน
อุ้ยตั้งก่อนจะมาขายเราอ่ะ ขายก่อนมาขายเราปี2 ปีก่อน47อ่ะ ยิ่งมาฟังคุณวันธนาบอกว่า เขาเอาฉันไปกล่อมให้ฉันว่า ยอมนะว่าเป็นการเช่า ถ้าให้เช่าเนี่ยเขาจะได้ไม่มายุ่งกับทางวัดเขาจะขอแต่ทางโน้นทางวัดจะไม่ยุ่งไม่เสียหายจะช่วยหลวงพ่อแกจึงยอมเซ็น
เห็นว่ามีการเช่า
ใช่ เป็นถามนี่เอางี้นะคุณเนี่ยคุณชนะได้มาแล้วเนี่ยอยู่ๆจะไปยอมเซ็นเช่าได้ยังไง
ทำ
ในเมื่อ มันต้องได้จากครอบครองปรปักษ์ เพราะทองทำมา19 ปี แต่ไปเซ็นเพราะอยากช่วยวัด แต่พอไปเกลี้ยกล่อม ให้เป็นแบบนี้ แล้วความหวังดีที่แกอยากจะช่วยวัดเพราะแกก็ศรัทธา แล้วคนไม่รู้เลยคนก็จะบอกไปฟ้องอย่างนางวันธนาฟ้องนางวันธนา นางวันธนาน่ะต้องการช่วยวัด
คือหลวงพ่อมองว่าเจตนาของคุณวันธนาเนี่ยเป็นแบบนั้นแกว่ายังไงคะแกมาเล่า
ใช่ เขามาเล่าให้ฟังว่านี่เขามากล่อมฉันว่าฉันจะได้ช่วยเพราะหลวงพ่อ ฉันคิดว่ายังไงได้ช่วยหลวงพ่อได้ฉันก็ยอมอย่าให้วัดเดือดร้อนเลยแต่พอทางนู้นยอมปั๊บทางนี้ก็ต้องยอมไปด้วย เสียไปด้วย ถ้าไปฟ้องนางวันธนาเนี่ยหนึ่ง แก่แล้วตังหมด ไม่มีทางสู้
ค่ะ
อะไรสักอย่างหนึ่ง ไปซ้ำเติมให้แกทุกข์หนักก็อีก ทั้งที่แกเจตนาช่วยวัด เพราะถูกกล่อมว่าจะช่วยวัด ประเด็นเนี้ยถ้าศาลไม่ฟังเรา ไม่เชื่อเราก็เป็นข้ออ้างดี แต่มาจะไม่รับเทศพวกนี้ต่อไป คนที่ ไม่มีอะไรเหลือเลย และเจตนาดีที่ทำให้เราเสียเนี่ย หวังจะช่วยเราแต่ตรงนู้นมันเกิดพลิกซะแล้วจะไปฟ้องคนนี้ลงไหมแต่คนเรารู้กันอยู่ ที่เราไม่ฟ้องนี่เพราะเรารู้อยู่แต่คนที่พูดนั่นคือคนไม่รู้แต่กฎหมายเนี่ยอาจจะเป็นอย่างนั้นตอนนั้นกฎหมายกับความจริงเนี่ยมันตรงกันไหมทุกเรื่องไหมมันไม่ตรงกันทุกเรื่อง